มินา สักกาเรนะ พุทธัง มินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา จะ สีลานิ ยาจามะ ตัง
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตุติยัม สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา
ปฏิปหายะ สัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะโรคาวินาสายะ ปริตตัง บรูทะมังคะลัง
อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าจำนวนเก้ารูป มาเจริญพระพุทธมนต์ฉันเพลเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ทางร้านและครอบครัวเป็นลำดับต่อไป ธัมมังสะระณังคัจฉามิ สังฆังสะระณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสะระณังคัจฉามิ ประเคนจตุปัจจัยไทยทานแด่พระสงฆ์ มีน้ำหยาดก็ ถ้านั่งหน้านี่ได้ก็นั่งหน้านี่นะ ทานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา
ละภันทัตเต ปะทักขิเณ ชะยันโต โพ
ส่วน
นะคะดิฉันรุ่งฟ้าประภาศรีพวกอินแสงในนามบริษัทเบสเครื่องครัวจังหวัดเชียงใหม่ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านในวันนี้ ซึ่งเป็นงานครบรอบ 21 ปีแล้วยังเป็นวันเกิดของดิฉันอีกด้วยนะคะ คือ 21 กันยานะคะค่ะตลอดเส้นทางมากกว่า 21 ปีที่ผ่านมาก็มากมายเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอคนเดียวนะคะ ก็หลายๆธุรกิจก็เจอเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโควิด แผ่นดินไหวน้ำท่วมสงครามนะคะทุกอย่างนะคะ ต้องมีอุปสรรคนะคะ ถนนนะคะยังมีหลุมนะคะ เส้นทางชีวิตของคนก็เหมือนกันนะคะ มักจะมี อุปสรรคมาทดลองเราอยู่เสมอ มายาวนานถึง 21 ปี เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากลูกค้า ลูกค้าประจำลูกค้าที่บอกต่อนะคะ ใช้ดีบอกต่อเราจะเน้นเครื่องครัวสแตนเลสเกรด 304 food grade นะคะ ที่ใช้ในร้านอาหารโรงแรมรีสอร์ท แล้วที่โรงงานที่ต้องการขออย.นะคะ ก็ต้องใช้สแตนเลสของเรานะคะ เพราะว่าของเราดีที่สุดนะคะ ถ้า ดิฉันคิดว่านะคะเบสเครื่องครัวเชียงใหม่ของเรานะคะ ที่หนึ่งของภาคเหนือเลยนะคะค่ะ ก็คือเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพนะคะ ชัดเจนแล้วก็ผลิตให้ลูกค้านะคะ ก่อนสั่งด้วยซ้ำนะคะ เพื่อขายเลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าที่อะไรนะมีความใจร้อนแล้วซื้อชี้ชี้ชี้ไปเลย 200,000 กว่าบาทเนี่ยชี้เอาการเปิดบางคนอะแบบ มีวันเปิดละแต่ว่าลืมการสั่งผลิตสินค้าล่วงหน้า ซึ่งสแตนเลสเกรด 304 ทุกที่ทุกโรงงานนะคะ ต้องผลิตอย่างต่ำ2 อาทิตย์ขึ้นไปนะคะ แต่ของเราก็เลยได้ใจลูกค้าตรงนี้นะคะค่ะดิฉันก็ ขอขอบคุณนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้า มีเบสเครื่องครัวมาได้นะคะ ก็นี้ไหนคะ ค่ะ อันดับ2นะคะ ก็อยู่กันมาเกือบ10 ปีแล้วนะคะค่ะ ก็เป็นแรงเป็น CEO คนต่อไป แต่ต้องขยายสาขาไปอีกนะคะ ลูกชายคนเล็กนี่ยังไม่ตื่นค่ะ เพิ่งจบมช.นะที่สุดแล้วต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะ อย่าง แล้วก็พนักงานนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทีมเวิร์คทีมเวิร์คที่มีบุคลากรที่เป็นทีมเวิร์คอะ เกี่ยวกับการซ่อม ของใช้มันต้องมีเสียใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งนะคะที่เบสเครื่องครัวมีนะคะ คือมี service หลังการขาย แล้วก็ถ้าจะขาย ให้ service ได้ก็ต้องมีหน้าร้านนะคะ นะคะทุกท่านนะคะ ทั้งหน้าร้านและฝ่าย online marketing นะคะค่ะ outside onsite นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วขาดไม่ได้เลยก็คือบัญชีนะคะแคชเชียร์ลูกชายนะคะ ว่าที่เจ้าสาวลูกชายนะคะ ที่ทำเกี่ยวกับคลิปวิดีโอ spot วิดีโอต่างๆ
สวัสดีครับ ผมนายพุทธิพงศ์สุประหารครับ พวกผมมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่นะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาอุตสาหการการผลิตนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ รถเข็นขายกาแฟพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องพูดถึงรถเข็นในปัจจุบันนี้ครับ ซึ่งรถเข็นได้ชัดว่า จะนำไปใช้ในการขายกาแฟหรือเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ซึ่งมีความสะดวกสบายกระทัดรัด มีความคล่องตัวในการย้ายจุดตั้งขายได้ง่ายนะครับ ซึ่งข้อดีหลักๆของ รถเข็นเคลื่อนที่นี้ครับ ก็คือจะมีทั่วไปนะครับ ซึ่งสามารถติดเมนูหรือ ติดโลโก้ทางร้าน เป็นแบรนด์นะครับ ซึ่งมีพื้นที่ที่จำกัด ซึ่งจะมีพื้นที่ในการเก็บของที่น้อยกว่าร้านทั่วไปนะครับ ความทนต่อสภาพอากาศที่ต่ำกว่าทางร้านปกตินะครับ ในการใช้งานทางด้านไฟฟ้านะครับ ซึ่งการใช้งานทางด้านไฟฟ้าเนี่ย บางจุดที่เราไปตั้งขายอาจจะ ห่างไกลจากแหล่งจ่ายไฟนะครับ ซึ่งอาจจะเพิ่มแบตเตอรี่เพื่อ แหล่งจ่ายไฟเพิ่มเพื่อให้ความสะดวกสบายครับ จากปัญหานี้พวกผมจึงมีแนวคิดร่วมกับทางบริษัทเบสเครื่องครัวนะครับ ในการออกแบบและสร้าง รถเข็นพลังงาน แสงอาทิตย์นะครับ เพื่อนำมาเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกให้ นักธุรกิจในการขายกาแฟเคลื่อนที่นะครับ ได้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งโครงสร้างที่พวกผมได้ออกแบบสร้างจะมีความแข็งแรงทนทาน วัสดุที่ใช้ก็คือจะเป็นสแตนเลสคุณภาพดีครับ ซึ่งมีคุณสมบัติทนทาน ต่อการเกิดสนิมนะครับ
โซลาร์เซลล์ขนาด 640 วัตต์เป็นประเภท off-grid ครับ ก็คือใช้พลังงานจากแบตโดยตรง ชาร์จเข้าแบตโดยตรง โดยไม่เกี่ยวกับการไฟฟ้าครับ แล้วก็ จะมีแผงวงจรที่เป็น กล่องอินเวอร์เตอร์เอาไว้แปลงไฟนะครับ แล้วก็วงจรควบคุมสวิตช์ควบคุม AC/DC ครับ
รถเข็นนะคะ พวกเรายังได้สร้างแอปคู่มือในการ ผลิตตัวโครงสร้างรถเข็นนะคะ ให้กับทางร้าน เพื่อที่ให้ทางร้านนะคะนำมาเป็นแนวทางในการผลิต แล้วก็นำไปพัฒนาต่อยอดธุรกิจได้ค่ะ โดยแล้วก็อีกแอปก็คือ แอปโปรแกรมขายหน้าร้าน ซึ่งพวกเราได้ ออกแบบโปรแกรมขายหน้าร้านโดยการใช้แอป ที่มีชื่อว่า Loywords POS นะคะ โดยแอปนี้ ก็จะทำให้การขาย มีความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เพิ่มเมนู เพิ่ม ขายได้อะค่ะ พอเพิ่มเสร็จแล้วนะคะ ถัดจากนี้ก็ขออธิบายการใช้งานของแอปนี้โดยคร่าวๆนะคะ ก็จะมีให้เลือกว่าเย็นหรือว่าปั่นนะคะ ให้เราใส่ราคาที่จะขายได้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ พอกดเสร็จแล้วนะคะ จะให้ กดปุ่มชำระเงินค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแล้วก็ช่วยเหลือมาตลอด ขอบคุณค่ะ
ได้เอาไปเขียนข่าว
ไฟมัน
ใช้ไฟสูงขึ้นก็ต้องเพิ่มแบตแล้วก็แผง
ค่ะสวัสดีค่ะ
มหาลัยเทคโนโลยีราช
พันพันก็รุ่นนี้นะคะก็ได้ทำการออกแบบนะคะในส่วนของตัวรถเข็นนะคะก็เป็นการดีไซน์ตัวรถเข็นเนี่ยให้มันมีความสะดวกนะคะในส่วนของการออกแบบตรงนี้นะคะ ทางนักศึกษานะคะได้ทำความ modern ให้มันมีความทันสมัย ก็คือถ้าเกิดเอาไปวางในหน้าร้านนะคะก็สามารถที่จะตกแต่งแล้วก็เป็นการดึงดูดนะคะสามารถที่จะดึงดูดลูกค้าได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะในส่วนของ ระบบของไฟฟ้าใช้แบบไฟด้วยเนาะค่ะแล้วในระบบตรงนี้ก็จะมีช่องเนาะช่องที่สามารถที่จะเปิดปิดเก็บของได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยของตัวระบบเองนะคะทางนักศึกษาเนี่ย ได้ใช้ในระบบของแอปพลิเคชันนะคะซึ่งตัวร้านในเรื่องของการขายนอกจากที่จะดีไซน์ในส่วนของตัวเครื่องแล้วนะคะก็จะดีไซน์ในส่วนของแอปพลิเคชันที่จะใช้ในการขายสินค้าเพื่อที่จะให้ คนที่นำรถเข็นไปใช้หรือเป็นธุรกิจร้านค้าเงี้ยค่ะเขาสามารถที่จะรู้ได้ว่า เขาขายอะไรไปบ้างขายของทางร้านได้ประมาณเนี้ย ค่ะ
ส่งนักศึกษา มาฝึกงานที่เบสเครื่องครัวของเรานะคะ ก็เป็นรุ่นที่ 3 อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ก็ได้รับทั้งสองฝ่ายเหมือนกันนะคะ เหมือนราชภัฏก็ส่งนักศึกษาการตลาดบัญชีมาเหมือนกันนะคะ ก็ได้รับเหมือนกันบางทีเราด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ เราวิศวะเนาะก็สามารถที่จะออกแบบนะคะพลาสมาใช่ไหมคะค่ะได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอนาคตของเราก็คือเราก็ได้ผลประโยชน์ นักศึกษาก็ได้ผลประโยชน์เหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เกียรติทุกท่านนะคะที่มาทั้งตอนเที่ยงแล้วก็ตอนยาวเลยนะคะ แต่ช่วงบ่ายนะคะ ทำค้าขายก้นครัวนะคะ ไม่ว่าการควบก็จะมีเชฟนะคะมืออาชีพสองท่านมาให้ความรู้นะคะ
นะครับผมที่กิจกรรมเสวนานะครับ ที่ทุกท่านรอคอยนะครับผมอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมตอนนี้เชฟกำลังเตรียมวัตถุดิบนะครับซอสต่างๆนะครับผมเพื่อ จะนำมาโชว์นะครับผมข้างบนเวทีเสวนานะครับ ในการทำเมนูอาหารญี่ปุ่นนะครับ ไปที่กรุงเทพนะครับผมถึงจัดได้นะครับ เชียงใหม่เราไม่ค่อยจัดกันนะครับผม เราจะจัดกิจกรรมขึ้นในช่วงเวลา 13:30 น.นะครับผม พนักงานตัวไหนที่เสร็จแล้วก็มอบหมายให้นะครับ พนักงานถ้าไม่ทันก็มอบหมายขอนักศึกษาช่วยได้นะครับผมในการยกสินค้าต่างๆนะครับ สองท่านที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในวันนี้นะครับผม ก่อนเจ๊งมาฟังความจริงก่อนนะครับเจ๊งที่รักนะครับผมก่อนเจ๊งก่อนที่นะครับ มีเทคนิคการแก้แบบไหนนะครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ เครื่องครัวนะ พร้อมกันนี้นะครับผมเรายังนะครับผมไม่ใช่อุปกรณ์แสดงแทนหรือเป็นภาพกราฟิก3มิติที่โชว์บน PowerPoint จับต้องได้นะครับผมสามารถดูแล้วก็ นำไปวางของ ร้านอาหารนะครับโรงแรม
ขอบคุณค่ะ เอายืนหรือนั่งดีคะ สิ่งที่เรา อาจจะไม่รู้หรือผิดพลาดสำหรับ คำนวณต้นทุน จะบอกว่าการคำนวณต้นทุนเนี่ยไม่ใช่ว่าวันนี้ในครึ่งชั่วโมงเราจะเข้าใจตรงไหน เดี๋ยวหลังไมค์ได้ประวัติอะไรยังไงอยากเล่า
ที่เชฟ
โอเคค่ะ
ค่ะก็เปิดตัวนะคะเชฟสริญญานะคะ ซึ่งจบ ที่ไหนเดี๋ยวเราจะมาฟัง เชฟพูดอีกทีนะคะว่าทำไมหน้าตาแบบนี้ชอบทำอาหาร เป็นเลยนะคะปานี่ไข่เจียวยังไม่เลย <laughs> ยังไงขอเชิญเชฟ ช่วยเล่าประวัติตัวเองหน่อยว่า คิดยังไงถึงไปเรียนนะคะ
จบทางด้านการบริหารการโรงแรมนะคะ แล้วก็ทำงานกับสายการบินสายการบินหนึ่ง สีเหลือง รายได้เรียนมาเพื่อที่ จะหนีจากงานประจำ ไม่ถึงปี บอกได้เลยว่าไม่ถึงปี ก็พัก เสร็จแล้วเราก็กลับมาดูว่าเราผิดตรงไหน เราพลาดตรงไหนเอาไปเรียนดูซิถ้าอาหารฝรั่งเศสเราไม่พอ เราจะทำยังไงอาหารไทยไหม อาหารเพื่อสุขภาพไหม ร้อย เพราะว่าเขาบวกแม้กระทั่งค่าพนักงานเช่าค่าอะไรพวกเขาถึง นั่นคือเขาคำนวณของเขาออกมาแล้วว่า ยังไงเขาขายเขาไม่ขาดทุนแน่นอนฉันเปิดร้านอาหารแล้วฉันก็บอกว่า ฉันจะขายเท่านี้ไปมันก็เลยพลาดว่าทำไมเราถึงได้ยิ่งขายเรายิ่งขาดทุน ฉะนั้นอ่ะถ้าการจุกจิกตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ เราหมดไปนั่นคือค่าเทอมลูกทั้งนั้นรูรั่วได้เยอะอยู่เหมือนกันถ้าเราไปเราจ่าย แล้วก็ถ้าเป็นสาขา ที่มี มันเป็นแล้ววิธีการเก็บวัตถุดิบ ครัวเราเสียไปหายแม่ครัวมือหนัก เราไม่ได้ดู อันนี้ก็เริ่มได้ เพราะว่าแม่ครัวมือหนัก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านที่ มี chain มีหลาย ๆ สาขา มีครัวกลาง อันเนี้ย safe มาก เพราะว่ามันจะต้องชั่ง วัตถุดิบเป็นชิ้น ๆ เป็นทุกอย่าง ทุกอย่างนี่อยากให้ชั่งหมด แล้วก็เก็บ การเก็บวัตถุดิบเป็น frozen น่ะ
เชฟเอนะคะก็มาจาก เชฟฮะ
ผมอยู่ลำปางนี่เอง
อยู่ลำปาง จบ เชฟอาหารญี่ปุ่นจากสหรัฐอเมริกานะคะ อยู่ที่นั่นกี่ปีนะคะเชฟ
4 ปี
4 ปีคิดดู ไปเรียนอะไรอาหารญี่ปุ่นที่สหรัฐทุกคนคิดไหม ทำไมไม่ไปเจแปน ไปเรียนอะไรอยู่ที่สหรัฐ
เราก็เลยดีแต่จริงๆพื้นฐานก็คือเริ่มแรกอย่างเชฟก้อยเรียนท่องเที่ยวมานี่ป.โทนะ ผมแค่ป.ตรีผมเรียนนิติ สิ่งหนึ่งที่เราเจอก็คือ ตอนผมไปอเมริกาไม่คิดอะไร แต่พอไป โชคดีมากค้นตัวเองเจอ ว่า คือเด็กเด็กต่างประเทศเนี่ยมันต้องทำมาหากิน นอกจากเรียน พอทำมาหากินญี่ปุ่น เลือกอาหารญี่ปุ่นยิ่งทำยิ่งสวยยิ่งทำยิ่งสวย มันชอบมากมันเรียนไม่รู้จบ เพลินไปเลย4 ปี เนี่ยฮะค้นหาตัวเองเจอน้องๆต้องค้นหาตัวเองให้เจอว่า เมื่อกี้ยกตัวอย่างจากแบรนด์จากร้าน local สงสารป้า แกก็ไม่มีสาขาจริงไหมแกก็ทำของแกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่แบรนด์เนี่ย เขาขายแพงกว่าแล้วการตลาดของเขาก็คือ build แบรนด์เพื่อให้เรายอมจ่ายแพงกว่า แต่ทำไมป้าจ่ายไม่แพงแต่ป้าอยู่ไม่ได้แถมกู้เงินมาเรื่อยๆนี่แหละ น่าสงสารคนไทย เพราะว่าการตลาดตัวนี้เนี่ยมันคู่กันกับค่าต้นทุน เชฟยืนหน้าเตาผู้ช่วยเชฟเตรียมของผู้ช่วยเชฟเตรียมของเนี่ยห้ามไปวิ่งผ่านหน้าเตา เราต้องวางผังแบบนั้นเลยสมมุติว่าเรามองภาพเป็นตัวยู ทางเข้า ด้านตัวยูเอายูคว่ำก่อนแล้วกันเนาะทางเข้าด้านนี้ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องวางด้านหนึ่งเป็นครัวร้อนไปเลยก็คือเชฟยืนลงเตาลงกระทะ ลงทอด ด้านหนึ่ง สมมุติว่าเราไม่มีพื้นที่ เรากลายเป็นว่าเราต้องมีเครื่องล้างจาน มีซิงค์ล้างจาน ไม่ใช่ว่าจานผ่านหน้าเชฟอีกเราต้องไปอยู่ด้านนี้ เราก็ออกด้านนี้ด้านเดียวในชัดเจนในไอเดียที่เรามีพื้นที่จำกัดนะครับ ผมติ้งต่างว่าเป็นทางเข้าออกซึ่งบางร้านมันจะถูกจำกัดด้วยพื้นที่ขนาดนี้อันนี้ประมาณ หน้ากว้าง7 เมตรไม่เกินเนาะ7เดียวเข้ามา ตู้เตรียมของ จะมีทั้งตู้ฟรีซแล้วก็ตู้แช่ผักธรรมดาแล้วนี่คือโซนร้อน เชฟไปอยู่ตรงนี้อย่างเดียว เขาก็จะอันนี้คือเตาทอดซึ่ง ฉะนั้นทอดเสร็จมาลงกระทะตรงนี้นะฮะที่จะผัดเสร็จเห็นไหมพอเทใส่จานเลยหยิบของ จัด แล้วส่งออกทางด้านนู้นทันที ฉะนั้นตรงนี้จะเป็นการเตรียมของให้เชฟจะ น้ำให้ปลา ก็มาไกล
อาบเสร็จแล้วเราก็ต้องเช็ดตัว
<laughs> เช็ดตัว ก็คือ เราเตรียมเนื้อปลาเป็นซาชิมิที่ผมบอก นี่มันต่างกับเตรียมเนื้อปลาเพื่อเป็นสเต็ก ต่างกันนะครับ วันนี้ผมจะขึ้นปลา เรียกว่าขึ้นปลาเพื่อเป็นซาชิมิ แล้วตัวปลาเราจะเตรียมสัดส่วน แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเมนูของอาหารญี่ปุ่น วันนี้นะ เพราะว่ามัน หรือเราจะเตรียมครึ่งหนึ่งเป็นซาชิมิ อีกครึ่งหนึ่งเพราะมันมี2 fillet อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นแบบ ย่างนะครับ เป็นสเต็ก เอาแบบนั้นไหม นะครับ โอเค ปลานี้เราซื้อมาทั้งตัว เราจะได้กิโลละ 330 แต่เมื่อไหร่ที่เราซื้อมาแล้วบอกว่าช่วยหั่นมาให้ด้วย สไลด์มาให้ด้วยเนี่ย กิโลละ1,000 กว่าบาท เพราะฉะนั้นการขึ้นปลาก็จะทำให้ต้นทุนคอสจะถูกลงนะครับ
ทุนนะคะของร้านอาหารได้ด้วย ถ้าเราเข้าไปถึงปุ๊บ เราซื้อปลาที่แล่แล้ว มันก็จะได้อีกราคาหนึ่ง ถ้าเราแล่เองเราก็จะได้อีกราคาหนึ่ง ใช่ไหมคะอาจารย์นะคะเราก็ต้องดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะ ซื้อสินค้าอะไรสิ่งที่สูญเสียไปเนี่ยมันยิวเราเป็นเท่าไหร่
อิ๋ว แล้วก็แบ่งครึ่ง เดี๋ยวจะแบ่งครึ่งให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งวันนี้ ตรงนี้ผมกำลังจะตัดเพื่อให้ได้ เขาเรียกว่าแก้มปลา เขาเรียกคางปลาเวลาเป็นเมนูแล้ว คางปลาแซลมอนย่าง
ชิ้นส่วน ถ้าเราแล่เองนะเราจะได้ทุกชิ้นส่วนเอามาขายได้ ต้องดูว่า ใช้ให้คุ้ม แล้วก็ข้างในในครัวเรามีอะไร เราก็สร้างเมนูขึ้นมา จาก ก้นครัวของเรานี่แหละที่เรามีนั่นคือการที่จะเพิ่ม เมนูอาหารขึ้นมา
คางปลาแซลมอนย่าง
พี่นี่ผมเคสเองหรือเปล่า
เดี๋ยว อันนี้น้องนี่ สวัสดีนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาใน TikTok ของเรานะคะเบสเครื่องครัวนะคะ วันนี้เป็นกิจกรรมเบสเครื่องครัวนะคะ พบกับเชฟมืออาชีพสองท่านนะคะ เป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นและอาหารยุโรปนะคะแล่ปลาแซลมอน ซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะคะค่ะ วันนี้ครบรอบ 21 ปีของเบสเครื่องครัวของเรานะคะ ค่ะ วันนี้ก็เชฟจะทำอะไรนะคะ วันนี้
แล่ปลาเป็นปลาซาชิมิ
เป็นซาชิมินะคะ ค่ะ ใช้กับการทำอาหารได้นะคะ ปลอดภัยนะคะ
ซี่โครง
ซี่โครงปลาแซลมอนนะคะ
ครับ ซี่โครงกลางทิ้งไหม ไม่ทิ้ง
เห็นเชฟห้ามทิ้งของนะคะ
เอาไปทำอะไรได้บ้างเชฟ
ต้มซุปได้
ก็ถ้าอาหารญี่ปุ่นนะ
ขูด
เขาจะช้อนขูด ได้เนื้อที่ขูดแล้วไปยำไข่กุ้ง เอาไปยำก็ได้อีกหนึ่งเมนูซึ่งเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูทิ้งนะ
ขูดนะคะช้อนขูด
เนื้อปลาไม่ทิ้งแล้วเราได้อีกหนึ่งเมนู
ได้เนื้อปลา
เลย เนื้อปลาเราไม่มีกระดูกแกนกลางแล้ว การหิ้วการหยิบการถือ หักแบบนี้เนื้อแตกทันทีต้องระมัดระวังที่สุด อุ้มแล้วก็ค่อนข้างจะถนอมเนื้อปลาเอาไว้นะครับสำคัญห้ามพลาดคือการนำ กระดูกแนวตั้งออกอย่าให้หมดอย่าให้หมดอย่าให้เหลือนะเพราะว่าเวลาทานซาชิมิแล้วเนี่ย เคี้ยวเข้าไปเสร็จเลย จะโดนฟ้องโดนอะไรติดคอได้นะ
เป็นไงคะเชฟต้องลูบๆคลำๆลูบๆคลำๆดู
ใช้มือสัมผัส
อันนี้หั่นเป็นสเต็กใช่ไหมคะ อ๋อ เป็นก้อนๆถ้าประมาณครึ่งตัวนี้ประมาณกี่แปดจานนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าถ้าชิ้นขนาดนี้เราควรคิดราคาเท่าไหร่กับสเต็กปลาแซลมอนนะคะค่ะ
กรุงเทพอะนะตกประมาณ ชิ้นละ แล้วแต่ร้านด้วยเนาะร้านว่าร้านหรูแค่ไหนแล้วก็เชฟที่ทำดังแค่ไหน
อ๋อ ขึ้นขึ้น
พันก็มี แล้วแต่ว่าร้านนั้นมัน ติดตลาดแค่ไหนแล้วก็ location คือที่ไหนอย่างทองหล่อนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ
อ๋อ ใช่ค่ะทองละ
จ่ายเป็นพันแน่นอน
ย่านคน
3 ล้าน 10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 3 ล้าน 10คูณ8
3,000 นิดนิด
3,000 นิดๆปลาตัวนี้ซื้อมา1,900
ค่ะ 1,900